และเขารับได้ เขาจะรู้เลยว่าเราแผ่ มาสมัยพุทธกาลเนี่ย คุยกันเรื่องจิตได้ เดี๋ยวนี้ไม่ได้เพราะเราทำได้แต่เขาทำไม่ได้จะคุยกันไม่ได้ จึงต้องวิทยาศาสตร์ทำเครื่อง มารับรอง ทำเครื่องขึ้นมา เช่นโทรทัศน์ทีวีหรือ โทรศัพท์นี่ ถึงจะได้ อย่างนี้อัดสาสะปัสสาสะ เรียกว่าคาบลม มันเป็นคาบคาบ ถ้าพูดอย่างนี้ไม่มีใครรู้หรอกมันเป็นภาษาของพระเจ้าสมัยสองพันกว่าปี คาบลม คาบเข้ามา แล้วเป่าไปเป็นคาบลมเป่าออกไป หมอที่เขาเป่าเนี่ย จะพ่นเนี่ย เขาให้ใจเข้า หายใจออกก็พ่นออกไปเลย ออกพ่นไปโดยลมปราณเขาเรียกลมปราณใช่ไหม พูดอย่างนี้คนอื่นไม่รู้เขาเรียกลมปราณ เป่าไป ไม่ใช่เป่าที่ปาก มันต้องหายใจออกไปพร้อมกับที่เป่า ด้วย ได้พลังในมาก ถ้าทำนี้ได้เพ่งกสิณได้ เพ่งกสิณต้องทำอย่างนี้ ต้องเพ่งแรง ธาตุดินธาตุไฟธาตุน้ำ เพ่งธาตุดิน ก็ดูดินเพ่งกันไปดิน เอาไปอุดที่เครื่องบินมันรั่ว อุดน้ำอยู่เลย ต้องใช้อัสสาสะปัสสาสะเพ่งอย่างแรง ไม่งั้นน้ำมันจะหยุดเลย งั้นไม่หยุดหรอกเราถึงได้ป่วยไม่ได้ทำมานานแล้ว นะ ไม่ได้ทำมานานแล้วอัสสาสะปัสสาสะ เขาเรียกว่าเพ่ง กสิณ แต่อย่างอย่างกรรมฐานนี่ไม่เกี่ยวกันนะ ไม่เกี่ยวกับกสิณจำไว้ ไม่เกี่ยวกับกสิณ เพราะนั้นโยมหายใจยาวๆมีประโยชน์มาก ทำให้โรคอืดหายได้อย่างหนึ่ง สังเกตได้จากพระครูสังฆลักษณ์ท่านหายใจสั้นหอบ แล้วบอกหายใจยาวไว้ มันก็หายใจยาว กำหนดได้แล้วหายใจพองหนอยุบหนอหายได้หืดหายไปเลย หืดที่มันจะปอดนะ แล้วก็เดินจงกรมห้ามทำอย่างนี้ ไม่ไปข้างหน้า ถ้าไปข้างหน้าเนี่ยนะ เดินชั่วโมงเดียวรู้เลยมันจะรัด ปอดรัดตรงหน้าอก ถ้าเราทำอย่างนี้ ก็จะปวดตรงนี้มาก ปวดมากเลยเนี่ย แต่ตรงนี้มันจะ กดกระเบนเหน็บ ทำให้โรคไตหายได้ กดกระเบนเหน็บ แต่ปวดมากก็คือไหล่สองข้าง ถ้าทำอย่างนี้นะ เดินสามสิบนาทีไม่เป็นไร เลยชั่วโมงไปแล้วจะรัดตรงนี้จะปวดร้าวตรงนี้นี่ลงมาที่ปอด เนี่ย เนี่ยทำอย่างเนี้ยเวลาเดินนะหมายถึงเดิน คนไม่รู้อ่ะรู้ไม่จริง แต่เอาอย่างนี้ดีกว่าปวดอย่างนี้ดีกว่าปวดไหล่ คนที่เคยเนี่ย ผู้หญิงซ้ายชายขวาเป็นอัมพฤกษ์ บอกทำไว้อย่างนี้ เชือกผูกไว้เลย มันก็ปวดน้ำตาร่วงเลยปวดไปปวดมาหายเลย ไอ้ขาลีบเนี่ยกลับเต็ม เต็มขึ้นมาเลยใช่ไหม แขนลีบ ตรงเนี้ย มันไม่มีลมเดิน พอทำอย่างนี้เข้ามันก็ปวดปวดแล้วลมก็อัด จำไว้ถ้าเป็นอัมพาตหรือเป็นถ้าไม่ปวดไม่หาย ต้องปวดถึงจะหาย ปวดแล้วมันจะหายลมจะเดิน ถ้าลมไม่เดินไม่ปวดเลย หยิกก็ยังไม่เจ็บ เนี่ยแขนลีบเนี่ย บางคนแขนลีบปวดปวดแหม ปวดมันก็พรวดออกไปเลย พรวดออกไปเลยก็ลมเดิน ลมเดินหายปวดพอหายปวดแล้วแขนก็ไม่ลีบ มีหลายหลายคนนะที่เป็นตัวอย่าง ต้องต้องทำตรงนี้นะ ไม่ใช่ไปของเรื่องเล็กน้อยอะไร เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมจึงยากมากอย่างนี้ แต่เราค่อยๆเดินขวาย่างหนอซ้ายย่างหนอแต่การเดินนี่นะ โยมบางคนยังเดินสั้น ก้าวเฉพาะที่เราก้าวยาวของเรา เราก้าวแค่ไหนเอาแค่นั้น อย่าไปก้าวสั้น อย่าไปก้าวยาวเกินไป เราเคยก้าวแค่นี้ใช่ไหมเอาแค่นี้ แต่ให้ช้าลงไป ขวาย่างหนอ ซ้ายย่างหนอก้าวเฉพาะก้าวใครก็มัน อย่าให้สั้น ถ้าสั้นไปอย่างเงี้ย มันก็เสียเวลา เราก้าวยาวเคยอย่างที่เราเดินอยู่ธรรมดา พอเราได้ปั๊บเราจะวิ่งยังไงไอ้สติไปเรื่อยๆสติตามไปเลย จะไม่เสีย แล้วจะล้มตรงไหนจะบอกเลยคำว่าวิ่งไม่ไหวเนี่ย เจตมาพูดช้าเพื่อไวเสียเพื่อได้ ช้าเพื่อไวเราทำช้าได้นะไวก็ได้อย่างเช่นขวา อาตมาเนี่ยอายุมากกับมันจักเซขวาย่าง ถ้าไวๆไม่ล้ม ถ้าช้าขึ้นมาเนี่ยขวาย่างจะจะจะโงนแหละ อยากจะล้มเลยเห็นไหม ถ้าสติมั่นคงแล้วมันจะไม่ล้มเลยนะ จะยืนขาเดียวได้ นี่ใหม่ๆเนี่ย ว่าขวาย่างมันจะล้มเลย ซ้ายย่างหนอ น้ำหนักมันมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ ขวาที่จะย่างไปน้ำหนักอยู่ที่นี้ เท้าซ้ายมันจะล้ม ถ้าน้ำหนักเท่ากันหรือสติดีมันจะไม่ล้มเลย จำไว้ ขวาย่าง ซ้ายเนี่ยน้ำหนักถ่วงมาก มันจะเซ ซ้ายย่างเนี่ย ขวานี่มันจะหนัก มันจะมีน้ำหนักรับ ถ้าเรารับไม่ได้ล้มลงไปเลยนะเหมือนอย่างเราแก่เนี่ย ไม่ต้องมาเดินจงกรมแค่เดินไปเนี่ย ล้มซะเยอะเลย มันเซ เซขวาย่างไปเนี่ย ไอ้เท้าซ้ายมันก็รับน้ำหนัก จะล้มทางซ้าย ถ้าซ้ายย่างไปเนี่ย แต่ไม่ใช่เดินจงกรม มันจะล้มทางขวา ล้มตึงไปเลย ตายซะเยอะเลย จำไว้ ถ้าเราเดินเรื่อยๆไปเนี่ยมันจะถ่วงน้ำหนัก มันจะไม่ล้มหรอก แต่ที่แรกอ่ะมันก็ต้องเซ เซบ่อยๆนะก็หายเซ พอหายเซแล้วก็หยุดกัน ได้น้ำหนักกึ่ง มันกึ่งตัวแล้ว ใช้ได้แล้ว ถ้าเราไม่สังเกตจะไม่รู้เลย ขวาย่างหนอถ้าอายุห้าสิบหกสิบไปแล้วเนี่ย มันจะดำรงตัวไม่ได้ มันจะเซ จำไหม ถ้าอายุสี่สิบลงมาเนี่ยมันไม่เซแล้ว กำลังดี หากว่าอายุมากกว่านั้นนะ เราลงไปเดินช้าๆกัน มันจะเซจะล้ม ยิ่งช้าอยากจะล้ม ช้าทำยาก ถ้าไวทำง่าย ง่ายมาก ถ้าก้าวไปไวๆเนี่ยมันไม่ล้มหรอก ถ้าก้าวช้าจะล้ม ถ้าเราก้าวช้าได้ไม่ล้ม ไม่ต้องกลัว ไวยังไงก็ ช้าเพื่อไว ไวแล้วมันจะไม่ล้มจะล้มตรงไหนมันจะพยุงตัวให้อยู่ที่ได้ ไม่เป็นไร อาตมานี่ยัง เนี่ยเดินเซเลยใช่ไหม เพราะเราไม่ได้เดินมานาน แต่เราก็นั่งมาก เพราะเวลาเดินจงกรมมันไม่ค่อยจะมีพอจะเดินขวาย่างหนอหลวงพ่ออยู่ไหมคะ โอ้โห ซ้ายอย่างหนอ หลวงพ่อ อยู่ไหมคะ แล้วเราจะอดได้ไหม เราก็บอกไม่อยู่ได้หรือคะ บอกมีอะไรหรือคะ เราก็ซ้ายอย่างหนอ โยมมีอะไรหรือคะ เลยว่าเจ้าขา อยู่ที่ขาเลย เนาะ เนี่ยมันเป็นอย่างเงี้ย หมดได้แล้ววันนี้มากันแน่นกุฏิเลย มาจากเบตง เบตงแล้วก็ พะเยาและอะไรอีกหลายหลายประเทศ ออสเตรเลียตะแลเนี่ย มาหมด เมืองเมืองจีนเมืองอะไรมา มาหมด เราจะอดได้เหรอ ปากเราไม่ดีมันเคย หรือกาพูดเขาจะยอมไปทานข้าวโอ้โห ไอ้คำเนี่ยมันมันติดปาก กระทั่งที่เขากินมันอยากๆไปเชิญทานอาหารจ้าโอ้เจ้าพระคุณมีวัดเดียว เชิญแต่ข้าวไปเจอใครก็เชิญทานข้าวไปเจอใครก็เชิญทานข้าว วัดอื่นเขาไม่เชิญหรอก เพราะอะไรแล้วเขาไม่มีให้จะจะเชิญใช้ทาน นะ นี่เดี๋ยวสองวันนี้มาแล้ว สามพันคน ทานข้าววัดนี้ วัดโบสถ์สามเสน มหาสุดท้อง พาลูกน้องมาทัศนาจร แล้วไปทำบุญหลายวัด แล้วกลับมากินข้าววัดนี้ แล้วก็ประโลกให้เราเหลือเท่าไหร่ให้เรา นะ แล้วเอาดีๆไปให้วัดอื่นหมดเนาะแล้วเหลือแต่กระเตงกระแตงกระตอง แล้วก็มามอบให้เราเยอะเลย ดีไหมกระตอง กระตองกระเตง ฮะ ฮะ นี่แหละกรรมฐานยากมาก ก็มีแรงกำหนดเนี่ยเวลาเนี่ยเราประสบการณ์เนี่ยต้องกำหนดนะ เผื่อเอาไปโกรธใครกันเนี่ยก็กำหนดโกรธซะเลยนะ ไม่ใช่ว่าโมโหปั๊บตบเพียงเข้าไปพอตบเสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยว ข้าจะกำหนดโกรธก่อนโกรธหนอโกรธหนอตบเข้าไปแล้วมานั่งโกรธ โกรธหนอโกรธหนอ ต้องกำหนดก่อนนะค่อยตบเขานะ ถ้าจะตบใครโกรธหนอโกรธหนอ เธอไม่ชอบฉันหนอไม่เป็นไร ไม่ชอบฉันฉันก็ชอบเธอ กำหนดเลย นะ เขาไม่ชอบเราดีที่สุด ไม่เปลือง เอาว่าเกิดมาชอบเราขึ้นมาแล้วเราชอบเขามันก็ต้องเปลืองนะใช่ เอาจริงๆนะ นฤมลเชื่อเหรอนะ เขาชอบเราเราชอบเขา มันก็ต้องเปลือง อย่างใดอย่างหนึ่งจนได้ ถ้าเขาไม่ชอบเรา โมทนาเลย ไม่ต้องเปลือง แล้วไม่ต้องพูดกัน แต่ฉันจะชอบชอบเธอต่อไป ถึงเธอไม่ชอบฉันฉันก็ชอบเธอ ฉันไม่โกรธเธอ ฉันไม่โกรธเธอ ถึงยังไงก็ไม่โกรธ ไม่โกรธแน่นอน ทำไมไม่โกรธ ไม่โกรธแต่ฉันไม่ชอบ จำไว้มีหมายเหตุฉันไม่โกรธเธอแต่ฉันไม่ชอบเธอ พูดมีหมายเหตุ กรรมฐานยังมีมีหมายเหตุ ฉันทำกรรมฐานมานานพ่อนะไม่เคยโกรธใคร ได้ญาณที่หกถึงหกเจ็ดประวัติ แม่ชี ไม่เคยโกรธใครเลย แน่นอนนะแม่ชีจริงสิคะฉันบวชมาต้องสามสิบปีแล้ว ไม่เคยโกรธนะ เลยลองแม่ชีหน่อยพอยายชีเผลอไปปะยายชีนี่บ้า ลุกยืนเลย ท่านสิบ้า ท่านเนี่ยบ้าอ่า โกรธอาตมาไง โกรธเหรอ ใครบอกฉันไม่ได้โกรธท่าน ท่านไม่ชอบ มาว่าฉันบ้าอ่า ว่าบ้าเนี่ยแล้วโกรธเหรอ ลองดูหน่อยนะ พุ่งขึ้นมาเลย หน้าแดงแป๊ก เมื่อกี้ยังยิ้มอยู่เลย เอ๊ะแปลกนะคนได้โกรธในหน้าแดงฮะ เมื่อกี้ยิ้มยิ้ม บอกจะชี้บ้า บ้าไม่เป็นเรื่องเป็นราวเดินเลยต่อหน้าคนเยอะจะชี้อย่างนี้ ท่านน่ะบ้า ฉันไม่บ้าหรอก อ้าว ไม่ชี้ว่าไม่โกรธไง ได้ญาณที่หก ไม่โกรธ ฉันไม่เคยโกรธใครแล้ว แล้วทำไมไม่ว่าอาตมาแล้วหน้าขึงตาขึงเหมือนยักษ์ ฉันไม่ได้โกรธท่านเลยพอคุณลุกนั่งรู้ตัวครับฉันไม่โกรธพระเดชพระคุณ ไม่โกรธหรอกแต่ฉันไม่ชอบท่าน ไม่ชอบ จะแก้ว่าไง ลองแก้ดูดิ นะ ไม่โกรธแต่ไม่ชอบ เอาไปพูดบางทีนฤมล ฉันไม่โกรธใครทั้งหมด ฉันเข้ากรรมฐานเนี่ยรับรองฉันไม่โกรธใคร แต่เราไม่ชอบ ใครมีสงสัยอะไรไหม วันนี้เดี๋ยวได้เวลาเนี่ย สามทุ่มครึ่งแล้ว นั่ง เดินสามชั่วโมง นั่งสาม ไม่ใช่หนีนะ สู้ไหม นะ ดูหน้าก่อน เอ นะ นะ จะไปทำท่อ นะ ไอ้ที่ไปทำที่ห้องเนี่ยไม่ไว้ใจ แล้วกลับไปบ้านอย่าไปทำที่ที่นอนนะ ไปนั่งที่นอนแล้วไปสวดมนต์ที่นอนไอ้ที่ไปซ้อพระภวาอรหังสัมมา นอนเลยเดี๋ยวกำหนดเดินทางนอกมันนั่ง นั่งที่นี่นอนพองหนอ ยุบหนอ พองหนอ ยุบหนอ ง่วงจัง เลยดูที่นอนก็เออก็ท่านอนหนอ นอนหนอเลย แม่นงยาวเขาเล่า แม่นงยาวนะ อันนี้เอาเขามานินทา เพราะเขาไม่ได้มา ไม่ได้นินทาพูดเรื่องจริง บอกหลวงพ่อฉันนอนกันสองคน พอดึกแล้ว ฉันก็ลงไปนั่งข้างล่าง นั่งสมาธิ นึกขำ นั่งสมาธิพองหนอยุบหนอ แล้วลูกชาย ไปไหนหนอ หายไปแล้ว อยู่นี่ นั่งสมาธิ นี่ นด เวลาจะนั่งสมาธิบอกเขามั่งสิ ใจเขามัวคลำอยู่ได้ ไม่ได้พูดเล่นนะ อย่าไปเล่าเขาฟังนะ เอาละวันนี้ก็ เวลา มันดึกมาก ก็เอาละเอาจะเอาเดินสามสิบนั่งสามสิบเนาะ เอา เอาแค่เดินสามสิบนั่งสามเอา ท่านผู้ปฏิบัติธรรมทุกๆท่าน การปฏิบัติธรรมะ ที่พระพุทธเจ้าสอนเรามาเนี่ย บทแก้ปัญหา นั่น พระพุทธเจ้าท่านลำบากกับเราเยอะ ท่านเรียนถึงสิบแปดศิลปศาสตร์จบ ไม่มีใครสอนอีกแล้ว แล้วก็หาครูสอนอีกไม่ได้คือมีวิชาเดียว พระพุทธเจ้าก็ยังหา ไม่พบ เมืองตากศิลาอาจารย์ที่สาปาโมก ก็มีแค่ศิลปศาสตร์ สิบแปดด็อกเตอร์สิบแปดสาขา มีวิชาหนึ่ง วิชาที่ ไม่มีใครสอน วิชาแก้ปัญหาชีวิต ของใครของมันต้องทำเอง ถึงจะแก้ได้ สองวิชา บำบัดทุกข์ ให้เกิดบำรุงสุข ก็ไม่มีใครสอน แต่ว่าขอให้ข้อคิดโยมสั้นๆว่า สร้างปัญญาให้กับตัวเอง ถึงจะแก้ได้ ไอ้วิชาการที่เราเรียนเป็นด็อกเตอร์กันมา หลายเล่ม วิทยานิพนธ์ก็เขียนเล่มไปเลยเขียนก็เป็นปี เขียนก็เป็นเดือนก็จะจบ ก็จริงแหละ แต่ทว่าแต่ปัญหาไม่ใช่ทั้งนั้น พระพุทธเจ้าที่เสด็จบรรพชาเนี่ย ท่านต้องไปหาวิชาเนี่ยมาแก้ให้ได้ เห็นเทวทูต พระเจ้าสุโธทนะพยายามสร้างปราสาทสามฤดู ปราสาทสามฤดูเนี่ยคือ ฤดูหนาวฤดูร้อนฤดูฝน และพยายามหามกามคุณให้มาก ห้ามไม่ให้เจ้าชายเสด็จ ออกไปนอก พระนคร พยายามหาหนุ่มสาวเข้ามา คนแก่ไม่เห็น พระเอิญก็ร้อนอกร้อนใจ ท่านก็หนีออกไปจนได้ ไปพบคนแก่ ไปพบคนตายคนเจ็บเหลือแต่กระดูก ระหว่างทาง แล้วเขาหามศพสวนกันมาเรื่อยๆเอ๊ะ นี่มีคนตาย นี่คนเจ็บนอนคลางอยู่ระหว่างทาง ก็ยังไม่คิดว่าเนี่ยเราจะหาเนี่ย วิชาอันใด ที่จะมาแก้เกิดแก่เจ็บตาย ไปบังเอิญ เจ้าชายก็มีพระราชบุตรคือพระราหุล ร้องเอาแว่บ่วงผูกคอข้าพเจ้า แล้ว นักสนมกรมนายนาง ที่มาดนตรีประโคมขับร้องทุกคืน นอนผ้าเลิกเครือใคร ไหลย้อย เห็นแล้วก็ไม่น่าดู เห็นเทวทูตอย่างนี้ ในพระองค์เสด็จออกนอกเมืองไปเห็นคนตายก็แย่ เราจะไปหาวิชานี้ให้ได้พระองค์จึงมี พระราชดำริ จะต้องออกบรรพชาให้ได้ มีทางเดียวคือบรรพชาที่จะไปหา วิชานี้มาให้ได้เอามาให้โยม เอามาเลี้ยงเอาเอามาให้แก่ครอบครัว และก็จะมาโปรดพุทธมารดา โปรดพุทธบิดาโปรดมารดาทีหลังอ่าก่อนเลย พุทธบิดาเอาโปรดทีหลัง ก็เนื่องจากว่า แม่ ในกฎหมายเรา พ่อออกหน้าบิดามารดา แต่เขียนไว้ในมงคลสูตรมาตาปิตุโลปฐานังเอตัมมังคลมุตตมัง ใครปฏิบัติมารดาบิดาเป็นมหามงคล แม่ออกหน้าเพราะแม่อุ้มท้องมา นี่พุทธเจ้าท่านสอน ก็สองปีกว่าแล้ว ก็จะไปหาวิชานี่มาโปรดแม่ให้ได้ค่าน้ำนม บวชตั้งหก ปี กว่าจะได้ลองทุกอย่างกระทั่งอดอาหาร และโยมบางคน เราไปเห็นมาบางวัด ไม่ไม่ฉันข้าวพระ สามวันมั่ง ไม่ถูก พระพุทธเจ้าอดข้าวเหลือแต่กระดูก เหลือแต่กระดูกแล้ว ว่าพิธีนี้ไม่จะเป็นพิธีสำเร็จให้จะตายเอาสิ เลยพิณสามสายก็ดังขึ้น ตึงไป หย่อนไป มัชฌิมาปานกลางก็เคยเดินสายกลาง อดีตไม่เอาอนาคตไม่เอาปัจจุบันเอาแต่เราเข้าใจผิดสายกลางคือมรรคแปด ก็ถูกเหมือนกันแต่ถูกไม่จริงถูกจริงต้องสายกลางต้องเดินกลางเลย เอาปัจจุบันคือกรรมฐานนี่เอาปัจจุบันนะ อดีตอย่าไปเอาอนาคตยังมาไม่ถึง จะไปคิด นอกลู่นอกทาง ยังไม่มาถึงวันพรุ่งนี้ยังมาไม่ถึง คิดแต่เดี๋ยวนี้ว่าจะทำอะไรต้องทำให้เดี๋ยวนี้ทำให้เสร็จเดี๋ยวนี้อย่างนี้เป็นต้น ถึงจะถูกต้อง พระพุทธเจ้าไปอดข้าวอดน้ำไหม ไม่เสวยอะไรเลยเหลือแต่กระดูก ทำทุกขกิริยา ไม่เป็นทางสำเร็จ เลยเอามัชฌิมาปานกลางมาเสวยพระยาหารก็ปัญญคีหนีไปเลย ก็ขอฝากไว้เลยความสำเร็จเนี่ยคนเดียวเท่านั้น ไม่ใช่ทั้งผัวทั้งเมีย ความสำเร็จของชีวิตของแต่ละคนเนี่ย ใช้คนเดียวนะ กินน้อยนอนน้อย ทำความเพียรให้มากพูดแต่น้อย ใช้สมองคนเดียว สองคนสามีภรรยาเอาทั้งสมองแต่สมองมาตีกัน ของเราก็อย่างสามีก็อย่าง เหมือนกันไม่ได้ แต่คิดแล้วก็มารวมกันปรึกษาหารือกัน ลองดองกัน ถึงจะถูกต้อง ไม่ใช่เอาความคิดมาเอามาตีกัน แล้วเอามาทะเลาะกันไม่ใช่เลยนะ เอาความคิดมาพิจารณาโยนิโสมนสิการนี่สายกลาง เอามารวมเป็นปัจจุบัน แล้วทำไปเขาจะไม่ทะเลาะกันเลย สามีภรรยาที่ทะเลาะกันจริงๆมานั่งกรรมฐาน ขอให้ได้จริงฮะจะกลับไปไม่มีการทะเลาะกัน เพราะความเห็นของคนไม่เหมือนกัน ก็ขอเจริญพรความเห็นไม่เหมือนกัน แล้วเราเอาความเห็นมาตีความเห็นก็ทะเลาะกัน เขาเห็นอย่างนั้น เขาเห็นอย่างนี้ เหมือนอย่าง ไอ้แบบ แปลนกุฏิ คนนั้นก็ว่าดีคนนั้นไม่เข้าท่าเลยคนนี้ก็ว่าไม่เข้าท่า ก็มันไม่เข้าท่าสำหรับเขา ไอ้คนหนึ่งบอกเอาทรงไทยเลย โน่นไปซื้อเอาตรงนี้เลย ความเห็นของเขา ก็ปีเดียวก็หมดเลยปลวกกินหมดเลย ไม่ไม่สัก แต่ไม้สักรุ่นเก่ามันแก่ปลวกไม่กิน ไม้สักแก่ไม่กินถ้าไม้สักอ่อนกินนะ ต้องเข้าใจเลยนะหรือว่าไม้สักไปเถียงเขาปลวกไม่กิน ไม้สักมันอ่อนยังไม่ได้กำหนด สักมาสมัยก่อนเนี่ยอ้อไม่หรอกมันต้องแช่น้ำเป็นปีๆคนไม่รู้ที่เขาเป็นแพลงมาเนี่ยเห็นไหม ไม้สักมันอยู่ในน้ำเป็นปีๆ ยกตัวอย่าง ไม้สักอยู่ใต้ดินเนี่ยเป็นหมื่นปี กลายเป็นหินเลยไหม ยิ่งอยู่ใต้ดิน อยู่ในน้ำยิ่งกลายแข็งใหญ่เลย ปลวกกัดไม่เข้า เดี๋ยวนี้ไม้สักอ่อนๆปลวกแค่เอาน้ำลายออกมาก็ผุแล้ว ใช่ไหม นี่นะความเห็นไม่ตรงกัน จะเอาความเห็นคนอื่นมาเป็นความเห็น ตัวเราก็ไม่ได้ ถ้าเราเจริญกรรมฐานมีสติปัญญาปั๊บ ความเห็นจะมีเป็นเหตุเป็นผล คนอื่นเห็นไม่ตรง แปลว่าคนนั้นปัญญายังไม่ถึง สืบเสาะเจาะไม่ลึก แต่จะปัญญานี่จะเห็นเหมือนกันได้ยังไง เป็นไปไม่ได้ เนี่ยแค่แปลงกุฏิเนี่ย ยังเถียงกันแล้วเถียงกันอีก คนอื่นเขาว่าเข้าใจอย่างอีกคนนึงต้องอย่างนั้นสิคนนี้ ก็แล้วแต่ความเห็น อย่างเงี้ยถูก โยมสุจินตนา มันเป็นความเห็นคน แต่คนที่เถียงกันเก่งๆเนี่ยลองมานั่งปฏิบัติกรรมฐานได้ของจริงคือตัวปัญญา ว่าทำไมไอ้คนนี้เถียงเก่งนะ ทำไมถึงด่า สามีนะ เราก็ไปไกล่กรองดูอ๋อ เดี๋ยวคนนี้แกเก่ง ละเอียดมากสามีหยาบ ถึงได้รู้ว่าแกเป็นคนถูก แกด่าถูกนะ ด่าคนเนี่ยมันทั้งมีทั้งผิดทั้งถูก บางคนด่าไม่ถูกเลยไม่ถูกต้อง มันก็ออกมาอย่างนี้นะ ด่าถูกก็มีนี่เนี่ยความเห็นคนมันตรงกันหรือ ไม้ไผ่ต่างปล้องพี่น้องต่างใจจุลัยรัตน์ ท้องเดียวยังเหมือนกันไม่ได้ ไม่ต้องอะไรคู่แฝดเนี่ย ออกกันห่างห้านาที มันทำไมมันเหมือนกัน อีนางคนเล็กจบปัญญาเอก นี่มาที่วัด ตั้งใจเรียนดี พูดกับแม่ก็มานมมือ นะแต่คนโตยืนพูดเลยเป็นนักเลงโตเลย ทำไมเหมือนเหมือนกันแล้ว ให้เหมือนกันหน่อยไม่ได้เลยแต่รูปร่างหน้าตาจะคล้ายคลึงกันแต่นิสัยเหมือนกันไม่ได้ นิสัยแปลว่าแบบอย่าง เราจะพยายามกล่อมลูกเราคนนี้ให้มันดีอันนิสัยเป็นไปไม่ได้ เป็นไปไม่ได้อย่างไรรู้ไหม มันเห็นว่ามันอย่างนั้น แล้วมันมาบอก หลวงพ่อแม่ผมไม่ผูกเรื่อง คิดเอาเก่าๆผมเนี่ยมันคิด คิดใหม่ คิดเทคโนโลยี แม่ ไม่มีเทคโนโลยีเอาแต่พุทโธโลยีมาแก้ปัญหาผมมันคนสมัยใหม่มันก็ต้องเทคโนโลยีเลยไม่ตรงกันเลย แม่กับลูกเลยก็ทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นเพราะอย่างนี้ แต่เราเจริญกรรมฐาน ได้ปัญญา ปัญญาตัวนี้เห็นการไกล บางคนเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย แต่มันเห็นแค่หัวบันได แต่เขาคิดยาวกว่านี้ คิดยาวไปกระทั่งโนลบุรี คิดยาวไปทั้งอเมริกา นี่นะมันต่างกันอย่างนี้คนใกล้คนไกล นี่เห็นไหม พระยังไม่เหมือนกันสักองค์ พระบางองค์เนี่ยขลัง ทางคงกระพัน พระบางองค์เป็นทางเมตตาพระยังมี พระยืนพระนั่งพระนอน พระนอนก็คือพระวันอังคาร มีวันอังคารเปล่า วันอังคารนะนอนตลอด แล้วแต่เลือกเอาเถอะนะ พระทุ่งเศรษฐีทำไมถึงเก้า เก้าขา แหมเขาสอนเรานั่นเนี่ยพระ ทุ่งเศรษฐีกำแพงเพชร พระซุ้มกอกำแพงเพชรนะ อยู่ที่ใครเป็นเศรษฐี แต่ไม่หมายความว่า มาอยู่แล้วก็เป็นเศรษฐี คล้องคอสักสิบองค์มันก็จนตลอดชาติ ก็ดูถึงท่านก้าวขาไหม